เลย อ่ะบีบี สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ สวัสดีทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้พามาชมควานมวยเขากำลังจะอาบน้ำให้สองแม่ลูกนะครับ ใบบุญกับเจ้เหมยครับ สนุกสนานครับ ดูใบบุญนะครับ ตุมุตุมิใต้ท้องแม่อยู่ครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับ รอดไปรอดมานั่นแหละครับ <laughs> ดูครับ ตุมุตุมิหาเรื่องแม่อยู่นั่นแหละครับ เนี่ยครับควานมวยของเรา ดูครับตีลังกาแล้วครับใบบุญ <laughs> ดูครับอาการของของเด็กชอบเล่นน้ำครับ เนี่ยครับ เด็กซนครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ เลยอาบน้ำให้ อาทิตย์หนึ่งจะอาบให้สามครั้งนะครับ ถ้าไม่ร้อน ถ้าถ้าไม่หนาวนะครับ การดูแลรักษาครับ ให้น้องได้เล่นให้มีความสุขนะครับ เป็นธรรมชาติของช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติย่อๆของเจ๊เหมยให้ฟังนะครับ เจ๊เหมยเนี่ยเป็นช้างมาจากจังหวัดตากนะครับ เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งเชือกนะครับ ใบบุญเป็นเชือกที่สอง เชือกแรกตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์ครับ <laughs> ใบบุญเห็นผมจะชวนผมไปเล่นด้วยครับ มาเรียก ใบบุญมาชวนไปเล่นด้วย ใบบุญเป็นเชือกที่สอง เชือกแรกเป็นลูกตัวผู้ครับ หรือผู้ชายนั่นเองครับ เป็นลูกชาย ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนที่ผมไปเอามาเจ๊เหมยมีลูกติดด้วยครับ มีลูกติดมา ชื่อพลายตีเล็ก ตอนนั้นเจ๊เหมยอายุประมาณสามสิบนะครับ ตอนนั้นสามสิบ ตอนนี้เข้าไปสามสิบห้าแล้ว เป็นช้างทำงานเกี่ยวกับลากซุงนะครับ อยู่แถวนู่นเขามีอาชีพของเขาครับ เป็นอาชีพลากซุง ซึ่งตอนผมไปเจอก็เจ๊เหมยก็อยู่กับลูก ประมาณขนาดนี้นะครับ เท่าใบบุญเนี่ยตอนผมไปเอามา ลูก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 คนโตครับ ลูกตัวโตประมาณใบบุญนี่แหละครับ ชื่อตีเล็ก กำลังลากลากซุงอยู่ผมก็เลยสงสารเลยพามาอยู่ด้วยนะครับ เจ๊เหมย เป็นลูกตัวผู้ ตอนนี้ก็อายุประมาณ ถ้าคร่าวคร่าวก็ประมาณหกปีนะครับ อยู่ที่ศูนย์คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ เนี่ยครับ ควานหมวยก็อาบน้ำให้อย่างดีครับ เพื่อที่จะอ่าให้เจ๊เหมยได้ขัดตัว ให้สนุกสนานช้างเนี่ยถ้าไม่ได้อาบน้ำเนี่ยหนังจะจะไม่สวยครับ หนังจะแห้ง แล้วก็จะ ร่างกายจะไม่ค่อย ผ่อนคลายนะครับจะไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นน้ำเล่นอะไรนะครับหนังจะแห้ง แต่พอได้อาบน้ำแบบนี้จะชุ่มชื้น น่ารักน่าดูนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกาย สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ตามธรรมชาติของช้างนะครับ ส่วนใบบุญของเรานั้นตอนนี้วัยสองเดือนกว่าๆนะครับ ก็ซนตามวัยครับสนุกสนานตามวัยนะครับ ดูครับดูขาเล็กๆอยู่ไม่เป็นสุขครับดูครับดูขาครับเตะซ้ายเตะขวา ดูครับ ก็เหมือนเด็กครับมามาชวนเราไปเล่นด้วยครับ มาพ่อไปเล่นด้วยกับหนูไม่ไปครับไม่ไปใบบุญพ่อไม่ไป พ่อเล่นวันนี้เดี๋ยวพ่อจะเป็นไข้ เล่นน้ำบ่อยๆไม่ได้ พ่อไม่ค่อยสบายวันนี้พ่อไม่เล่นด้วย เนี่ยครับ ใบบุญดูขาครับ ความสนุกสนานของใบบุญนั้นไร้ขีดจำกัดครับ เล่นได้ทุกสถานการณ์ครับอย่าว่าอยู่กับพ่อแต่ส่วนมากถ้าว่าวันไหนไม่ได้เล่นกับผมนี่จะโกรธจะงอนนะครับ จะพยายามมาเรียกผมไปเล่นด้วยเป็นตลอดนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวก็วิ่งมาบอกเองครับ เพราะว่าเขาตามวัยของเขานั้นต้องมีเพื่อนเล่นครับ และเจ๊เหมยก็ไม่ค่อยเล่นด้วยครับเจ๊เหมยมีแต่จะกินอย่างเดียวครับ เนี่ยครับใบบุญจะมาเรียกเราอีกแล้ว ใบบุญเป็นไงสนุกไหมลูก มาแล้วครับมาเรียกเราอีกแล้วครับ พ่อเล่นกับหนูหน่อยนะ <laughs> เนี่ยครับเป็น สาวน้อยของเราครับที่สร้างสีสันให้กับช่องของเราโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่า ดีๆจะเล่าให้ฟังนะครับเป็น เชือกที่สองของเจ๊เหมยซึ่งหลายท่านอยากจะทราบหลายท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วครับ เนี่ยครับ จะนอนตะมุตะมิประมาณนี้ครับได้เล่นโคลน เป็นสีสันครับ ความสุขของช้าง เล็กนะครับอยู่ประมาณนี้ครับ นอนสนุกสุขสันต์ครับดูครับ ปัดนงบิ เราชำระร่างกายให้เขาได้ ร่างกายแข็งแรงนะครับจะได้ไม่ต้อง เนื้อหนังจะได้ไม่ต้องแห้งนะครับ นะครับ เป็นความรักรักระหว่าง แม่กับลูกครับเล่นด้วยกัน อยู่ประมาณนี้ครับเจ๊เหมยก็จะถูตัวเองครับ ใบบุญก็จะเล่นทั้งน้ำทั้งโคลน ตามภาษาของเขาครับ ตามวัยของใบบุญนะครับจะอยู่ประมาณนี้ วันนี้ผมรับบทเป็นผู้สนธยายนะครับสันธยาย อ่าส่วนเจอ่าส่วนควานหมวยก็จะเป็นควาน สาดน้ำให้ครับ ใบบุญก็จะรับบทเป็นนางเอก จอมซนครับ เนี่ยครับ อยู่มานี่ครับทั้งนั่งทั้งนอนทั้งตีลังกาทั้งยกแขนยกขา มานี่ครับเด็กน้อยไร้เดียงสายังไม่รู้โลกภายนอกแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถพาไปออกไปข้างนอกได้ครับช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะเราต้องกักตัวอยู่ในคอกอย่างเดียวครับ ถ้าไปข้างนอกกลัวจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่า โรคภัยไข้เจ็บนั้นเยอะเชื้อโรคเราเราดูแลไม่ไหวนะครับถ้าแบบนี้เราดูแลได้ เนี่ยครับ จอมซนประจำช่องของเรา ใบบุญครับจอมสีสันจอมสร้างสีสัน เนี่ยครับ ใบบุญครับ เจเมยอาบน้ำช่วง นี้ก็ประมาณเราถ่ายช่วง บ่ายสองเข้าบ่ายสามนะครับ ประมาณนี้ นะครับเจเมยก็ ล้างถูตัวเสร็จก็ เนี่ยครับเด็กน้อยจอมซน วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานครับ ถูกใจเขาครับแบบนี้ จอดแวะกินน้ำเจเหมยเสิร์ฟน้ำให้ นี่คือความสนุกของใบบุญครับที่ ไร้ขีดจำกัดครับ เป็นการดูแลที่ดีเยี่ยมนะครับ ของเราไม่ใช่ดูแลดีเฉพาะสองเชือกนะครับเราดูแลดีทั้งห้าเชือกเลยนะครับ อ้วนสมบูรณ์ทุกเชือกและก็ร่างกายเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเต็มเปี้ยทุกเชือกครับ การดูแลรักษาที่ เอาใจใส่ครับ ดูแลเอาใจใส่ให้ ความสมบูรณ์กับร่างกายนะครับ วันนี้ให้ควานหมวยรับหน้าที่ ดูแลนะครับ เนี่ยครับ เป็นความสนุกสุขสันต์ตอนเย็นๆครับตอน บรรยากาศดีๆของควานหมวยกับ ใบบุญครับ แล้วก็ทำความสะอาดเจ๊เหมยไปในตัวนะครับ ช้างทุกเชือกที่อยู่กับเราท่านไม่ต้องห่วงครับ อ้วนทุกเชือกแล้วก็ดูแลดีทุกเชือกครับไม่มีเชือกไหนที่จะผอมนะครับ เจ๊เหมยเนี่ยท้องเกือบถึงพื้นครับ ยิ่งพ่อขุนช้างแล้วด้วยอายุมากก็ยิ่งอ้วนยิ่งสมบูรณ์ครับเราเลี้ยงเป็นอย่างดี เป็นการเลี้ยงเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัวของผมตอนนี้มีอยู่ เก้าชีวิตนะครับเก้าชีวิต ที่อยู่ด้วยกันนะครับเป็นเก้าเป็นครอบครัวใหญ่ครับเป็นครอบครัวใหญ่ เนี่ยครับ ดูเล็กๆรู้ถูตัวตามแม่แล้วครับแล้วก็จะมาเกลือกขี้โคลนครับ เนี่ยครับ เล่นโคลนแล้วครับเล่นโคลนแล้วครับ เนี่ยครับรู้จักเตะโคลนเตะอะไรแล้วนะครับเล็กๆนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูสิครับ ดูขาดูขาทำใส่คนนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยทำใส่คนนะครับ นอนแล้วครับนอนแล้ว วันนี้ก็ เป็นความน่ารักของใบบุญนะครับเราถ่ายให้ชมกัน ตอนเย็นๆเนี่ยครับถูกใจเขาแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ใบบุญ มีความสุขมากครับทั้งนั่งทั้งนอนทั้งตีลังกา นู่นครับตูดชี้ฟ้า เอาทุกขบวนท่าเลยครับวันนี้จัดเลยครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจหลายๆท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เรา เนี่ยครับ เพื่อได้มีแรงมีกำลังใจสู้ต่อไปกับวันของโควิดนะครับ เพื่อวันข้างหน้าของครอบครัวของเรานะครับทั้งเก้าชีวิต วันนี้ผมก็ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับขอ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆสวัสดีครับ